บรรยายสรุปภารกิจผู้บริหารจังหวัดสตูล และกิจกรรมเด่นเดือนกุมภาพันธ์ 2558 มีดังนี้นะครับ
ความสงบสะอาดและธรรมชาติที่บริสุทธิ์ เป็นเอกลักษณ์ที่อยู่คู่จังหวัดสตูลมาช้านานค่ะ น้องๆ เยาวชนคลื่นลูกใหม่กลุ่มนี้ เป็นสมาชิกจากชมรม To Be Number One โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 42 จังหวัดสตูล มีหน้าที่ประชาสัมพันธ์ ปลุกกระแสให้เพื่อนๆ ร่วมกันป้องกันภัยยาเสพติดในสถานศึกษา และบทบาทที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนั่นก็คือ แกนนำอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนของเขานั่นเองค่ะ ในปี 2558 จังหวัดสตูลโดยนายเดชรัตน์ สิมศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล ได้นำโครงการ To Be Number One ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เพื่อรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดทุกพื้นที่ตามยุทธศาสตร์ของจังหวัด ทั้งในสถานศึกษา สถานประกอบการ และชุมชนต่างๆ ซึ่งทุกภาคส่วนต่างก็ขานรับนโยบายนี้ สำหรับยาเสพติดที่พบการระบาดมากที่สุดและสร้างปัญหาให้กับสังคมในขณะนี้คือ กัญชา พืชใบกระท่อม และตัวยาบางชนิดที่นำไปผสมกับน้ำอัดลม
หรือโรคมือ เยาวชนนี่มาติดยาตรงนี้สักกี่เปอร์เซ็นต์
เอ้ยผมว่า99นะ
ตรงนี้นั่นเนาะ
เออ99แล้วเทิบแหล่ในบ้านเทิบแหล่บนนู้รู้เทิบแหล่กำนันในบ้านรู้แล้ว
ยาเสพติดตรงนี้คือมันมี ยาเสพติดประเภทไหน ส่วนใหญ่แล้วก็คือ
ส่วนใหญ่แล้วก็ใบไม้
ใบไม้
ใบไม้ ผสมโคกพอหลังจากนั้นมันกินลูกเม็ดแล้วเนี่ย
ขณะนี้จังหวัดสตูลสถานการณ์ปัญหายาเสพติดเนี่ยตัวยาที่แพร่ระบาดหลักก็จะเป็นยาบ้า รองลงมาก็จะเป็นกัญชาและก็พืชกระท่อมอีกชนิดหนึ่งนะครับก็คือพรามาดอน เป็นยาแก้ปวดชนิดรุนแรง จริงๆเขาใช้ในทางการแพทย์แต่เยาวชนเอามาใช้ในทางที่ผิดก็คือเอามาผสมกับส่วนต่างๆแล้วก็กินกันนะครับอันนี้เป็นที่แพร่หลายมากเป็นจังหวัด หนึ่งที่มีการลักลอบนำพรามาดอนเข้ามาใช้ในพื้นที่มากกว่าจังหวัดอื่นๆจากการ ค้นพบนะครับ
การทำงานทุกอย่างย่อมมีทั้งปัญหาและอุปสรรค การดำเนินโครงการ To be Number One ของจังหวัดสตูลในระยะเริ่มต้นแม้จะมีปัญหาและอุปสรรคแต่เมื่อทุกฝ่ายรวมพลังเพียงระยะเวลาไม่กี่เดือนสมาชิกชมรม To be Number One ก็สามารถสร้างผลงานโดดเด่นและนำชื่อเสียงมาสู่พี่น้องชาวสตูลได้อย่างภาคภูมิใจยิ่งนัก
จุดแรกก็คืออยากให้ผู้ปกครองเข้ามาร่วมให้เต็มที่และก็ให้มากกว่านี้ โดยเฉพาะในระยะในช่วงของเวลาเพราะว่าผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็ประกอบอาชีพอาจจะมา ไม่มากเท่าไหร่จำนวนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วประมาณแค่สัก 60% ตอนนี้นะ อยากจะได้ตั้งเป้าว่าประมาณสัก 80% เพราะว่าถ้าเราจะเอาสัก 100% ก็คงจะทำยากหน่อยนะถ้าพูดกันตรงๆว่าอาจจะทำยากเอาตั้งเป้าว่าสัก 80% พอ
ชมรม To Be Number One ของเรานะคะ ก็ได้สอนให้ เด็กทุกคนนะคะ มีความกล้าแสดงออกค่ะทำให้เพื่อนๆหลาย ๆ คนนะคะ ที่ติดยานะคะ ก็หันมาทำกิจกรรมค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิจกรรมนาฏศิลป์นะคะ กิจกรรมการเล่นดนตรีค่ะ แล้วก็การเล่นกีฬามีทั้งวอลเลย์บอล การกรีฑานะคะค่ะ แล้วก็ฟุตบอลค่ะ
นอกเหนือจากที่นักเรียนเป็นแกนนำ To be number one ในการต่อต้านยาเสพติดแล้วนะคะ เด็กๆเขามีจิตสำนึกรักท้องถิ่น รักบ้านเกิด เด็กๆจะทำกิจกรรมในเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม อยากให้โครงการนี้ของจังหวัดดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดสนับสนุนโครงการ To be number one ของเราให้ ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ
ในวาระ การแก้ไขปัญหายาเสพติด และการรณรงค์ตามโครงการ To be number one เราใช้เวลาเพียง 4 เดือน แต่ เราได้ ทำงานแบบเชิงรุก เราอาศัยโอกาสที่ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ได้พระองค์ท่านได้ช่วยสตูล สตูลเริ่มเผชิญปัญหากับยาเสพติดมาในหลายหลายปี พระองค์ท่านทรงช่วยสตูล ด้วยการเสด็จมาสตูลถึง2ครั้ง ครั้งที่1เมื่อปี 2554 ครั้งที่2เมื่อวันที่ 5 กันยายน 2557 เราใช้ โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ เหมือนกับตีเหล็กกำลังร้อน วันที่พระองค์ท่านเสด็จสตูล เพื่อนข้าราชการสตูลรวมทั้งประชาชนเราไปเฝ้ารับเสด็จ พระองค์ท่านได้ กระตุ้นเตือน การแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยการรณรงค์การป้องกันตามโครงการ To be Number One ทำให้เยาวชนเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
เฟสชัย Number One โรงเรียนเพียงหลวงสี่บ้านสุไหมูโซเป็นหนึ่งได้โดยไม่พึ่งยาเสพติด เฮ้
เราเชื่อว่ายังมีเยาวชนนักเรียนอีกหลายสถาบันการศึกษาที่มีความสามารถและพร้อมที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆสู่สังคม มาร่วมให้กำลังใจน้องๆ ชมรม To Be Number One จังหวัดสตูลกันนะคะ จิรนันท์งามสง่า ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสตูล รายงาน
2 กุมภาพันธ์ นายเดชรัตน์ สิมสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล ประธานประชุมพิจารณาช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยาง ในโครงการสนับสนุนสินเชื่อเพื่อประกอบอาชีพเสริม หลังได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ราคายางตกต่ำ จำนวน 1,218 ราย วงเงิน 220 ล้านบาท กู้ได้รายละ 100,000 บาท คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 5 ต่อปี คสช.ช่วยจ่ายให้ร้อยละ 3 ชำระคืนภายใน 5 ปี 3 กุมภาพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัด เปิดโครงการ คนสตูลรวมพลังสร้างสุขรุกแก้ปัญหา พัฒนาสู่อาเซียน ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน สอดรับ 21 วาระของจังหวัด มีผู้เข้าร่วมโครงการกว่า 200 คน 5 กุมภาพันธ์ นายสกลจันทรักษ์ ปลัดจังหวัดสตูล ประชุมผู้เกี่ยวข้องเพื่อพิจารณาคัดเลือกพี่น้องมุสลิมที่มีคุณสมบัติไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่นครเมกกะ ประเทศซาอุดีอาระเบีย ประจำปี 2558 ตามโครงการส่งเสริมคนดีมีคุณธรรมของสอบต.มีผู้ผ่านการคัดเลือก 3 คน คือนายกริยาอาดัม นายยุนันท์จิตนรงค์ และนายอาซีดหมัดอาดัม 9 กุมภาพันธ์ นายสำริดเลียงประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล และประธานสโมสรสตูลยูไนเต็ด แถลงข่าวเปิดตัวความพร้อมของนักเตะเพื่อเตรียมสู้ศึก AIS League ภูมิภาค ดิวิชั่น 2 ฤดูกาล 2015 ซึ่งปีนี้มีการเสริมทัพผู้เล่นใหม่หลายคน เพื่อเสริมความแข็งแกร่งของทีม โดยวันที่ 8 มีนาคม 2558 เวลา 14 นาฬิกา เป็นการเปิดสนามระหว่างสตูลยูไนเต็ดพบกับนครศรีเฮอริเทจ ณ สนามกีฬากลาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล 9 กุมภาพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัด ประธานเปิดงานมรกตอันดามัน มหัศจรรย์อาหารอร่อยของดีที่ละงู ครั้งที่ 9 ประจำปี 2558 ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัด และเทศบาลตำบลกำแพงจัดขึ้น ระหว่างวันที่ 9 ถึง 15 กุมภาพันธ์ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ และส่งเสริมการท่องเที่ยว มีการจำหน่ายอาหารทะเล สินค้าพื้นเมืองและสินค้าโอท็อป และไฮไลท์ของงานคือ การประกวดมิสมรกตอันดามัน 2015 โดยปีนี้มีสาวงามสมัครเข้าประกวดจำนวน 32 คน สาวงามที่คว้ารางวัลมิสมรกตอันดามัน คือนางสาวชลดาปานศรีนุ่น อายุ 23 ปี ภูมิลำเนาจังหวัดนครศรีธรรมราช
หมายเลข3ครับ นางสาวชลดาปานศรีนุ่นครับผมนะฮะได้รับรางวัลเป็นมิสมรกตอันดามันประจำปีนี้ไปครับ และหมายเลข 27 นางสาวพัทยาพงษ์ใสครับนะฮะได้ตำแหน่งรองชนะเลิศนั่นเองนะครับนะฮะ เชิญเลยนะครับสวมสายสะพายมงกุฎนะครับ
โอ้โห
โอ้โห นะฮะ หลายท่านแล้วด้วยนะครับศิลปินกับงานมรกตอันดามันมหัศจรรย์อาหารอร่อยของดี
ใช่ค่ะ
10 กุมภาพันธ์ นายนิมิต นิลวัฒน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด ประชุมพิจารณาคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2557 เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้ที่มีคุณสมบัติและมีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ ผ่านการพิจารณาคัดเลือกมีจำนวน 3 ราย 1. นายอำนวยศรีระแก้ว นักวิชาการพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสตูล 2. นายสุชีพเอี้ยวเหล็ก ปศุสัตว์อำเภอละงู สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสตูล และ 3. นายจักรีวัฒนะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกาลูบี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล 10 กุมภาพันธ์ นายเดชรัตน์ สิมสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานในพิธีวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน ประจำปี 2558 บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัด เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของเหล่าสมาชิก กองอาสารักษาดินแดน ที่ได้อุทิศตนอาสาปฏิบัติงานด้วยความเสียสละและอดทน มีการมอบประกาศนียบัตรแก่สมาชิก อส.ที่มีผลงานดีเด่น และการมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรสมาชิกอส.อีกด้วย 13 กุมภาพันธ์ พันเอกอายุพันธ์กนสูตร ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 5 เป็นประธานพิธีปล่อยขบวนรถบรรทุกน้ำ พร้อมนำกำลังพล แจกจ่ายน้ำให้กับประชาชน และโรงเรียนที่ขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภค ตามโครงการราชรัฐร่วมใจ ช่วยภัยแล้ง บรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน 14 กุมภาพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัด ประธานการจัดกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ท่องเที่ยวใหม่หัวใจสีเขียว We Love สตูล เนื่องในโอกาสวันแห่งความรัก หรือวาเลนไทน์ ณ บริเวณเกาะหลีเป๊ะและเกาะอาดังราวี เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว และรณรงค์ให้ผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวร่วมกันอนุรักษ์ท้องทะเล มีกิจกรรมเก็บขยะบนเกาะราวี ชมรมอนุรักษ์ Reef Guardian Thailand สตูล นำคู่รักร่วมปล่อยปลาการ์ตูน ที่เพาะเลี้ยงคืนสู่ทะเล และการเดินรณรงค์แจกสื่อประชาสัมพันธ์สำหรับผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวให้ช่วยกันอนุรักษ์ท้องทะเลและปลาการ์ตูนอีกด้วย 17 กุมภาพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัด ประธานการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการ To be Number One ที่ตลาดนัดชายแดนไทยมาเลเซีย ตำบลวังประจัน อำเภอควนโดน เพื่อเร่งขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการ ตามยุทธศาสตร์ให้เป็นรูปธรรม พร้อมเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดไม่ให้เกิดขึ้นกับประชาชนในพื้นที่ชายแดนอีกด้วย 18 กุมภาพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัด ประชุมผู้เกี่ยวข้อง เพื่อเตรียมการรับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการเสด็จมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่ของจังหวัดสตูล วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2558 ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนยุงทองรัฐประชาสรรค์ อำเภอควนกาหลง เพื่อติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการตามแนวพระราชดำริ โครงการการฝึกอาชีพนักเรียน และโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน และกิจกรรมสุดท้าย วันที่ 21 กุมภาพันธ์ นายเดชรัตน์ สิมสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัด นายสำริดเลียงประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และผู้เกี่ยวข้อง ร่วมแถลงข่าวการจัดงาน มหกรรมว่าวประเพณีและว่าวนานาชาติจังหวัดสตูล ครั้งที่ 35 เฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จัดขึ้นระหว่างวันที่ 6-8 มีนาคม ณ สนามบินกองทัพอากาศจังหวัดสตูล มีการแข่งขันว่าวประเภทต่างๆ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี การแสดงว่าวนานาชาติจาก 35 ประเทศ และจำหน่ายอาหาร สินค้าพื้นเมือง จบบรรยายสรุปภารกิจผู้บริหาร และกิจกรรมเด่นจังหวัดสตูล ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2558 สวัสดีครับ